หน้าสามร้อยหกสิบห้าตั้งแต่ตัทธาอุตุกาเลตาวะเกจิอาคันตุกาภิกขุปุเรภัตตังเป็นต้นไปในสองอย่างนั้นพึงทราบวินิจฉัยในฤดูกาลก่อนภิกษุอาคันตุกะบางพวกมาในเวลาเช้าบางพวกมาในเวลาบ่ายบางพวกมาในปฐมยามบางพวกมาในมัชฌิมยามบางพวกมาในปัจฉิมยามก็มีพวกใดมาในเวลาใดภิกษุผู้เสนาสนะคาหาปกะพึงให้ภิกษุทั้งหลายลุกขึ้นแล้วให้เสนาสนะแก่พวกนั้นในเวลานั้นเทียวขึ้นชื่อว่าสมัยที่มิใช่กาลย่อมไม่มีฝ่ายภิกษุผู้ตั้งเสนาสนะต้องเป็นผู้ฉลาดพึงเว้นที่ตั้งเตียงไว้หนึ่งหรือสองที่ถ้าพระมหาเถระหนึ่งรูปหรือสองรูปมาในเวลาวิกาลพึงบอกท่านว่าท่านผู้เจริญภิกษุแม้ทั้งหมดเมื่อผมให้ลุกขึ้นตั้งแต่ต้นจักต้องพากันขนของออกขอท่านจงอยู่ในที่อยู่ของผมนี่แลแต่เมื่อพระมหาเถระมากันมากพึงให้ภิกษุทั้งหลายลุกออกแล้วให้ลำดับถ้าพอกันองค์ละบริเวณพึงให้องค์ละบริเวณแม้สถานที่ทั้งปวงเป็นต้นว่าโรงไฟโรงยาวและโรงกลมในบริเวณนั้นย่อมถึงแก่ท่านด้วยเมื่อแจกอย่างนั้นไม่พอกันควรให้ตามจำนวนปราสาทเมื่อปราสาทไม่พอควรให้ตามจำนวนห้องน้อยเมื่อห้องน้อยไม่พอกันควรให้ตามจำนวนที่นอนเมื่อที่ตั้งเตียงไม่พอกันควรให้เฉพาะที่ตั้งต่างตัวเดียวแต่ไม่ควรให้ถือเอาที่เพียงโอกาสพอภิกษุยืนได้เพราะที่เท่านั้นไม่จัดเป็นเสนาสนะแต่เมื่อที่ตั้งต่างไม่พอพึงให้ที่ตั้งเตียงหรือที่ตั้งต่างอันหนึ่งแก่ภิกษุสามรูปด้วยกล่าวว่าท่านจงผลัดเปลี่ยนกันพักเถิดท่านผู้เจริญในฤดูหนาวใครๆไม่อาจเลยที่จะอยู่กลางแจ้งตลอดทั้งคืนพระมหาเถระควรพักผ่อนตลอดปฐมยามแล้วออกไปบอกพระเถระที่สองว่าผู้มีอายุคุณจงเข้าไปที่นี้ถ้าพระมหาเถระเป็นคนขี้เศร้าไม่รู้เวลา